โอ้จำความแต่ก่อนนานๆที ส่วนตัวแล้วก็ กดแปลกออกสังคม
M150 10 10 10 สูตรน้ำผึ้ง10
โอ้โหมัน
บาท
เออปีจริงอ่ะ เห็น2 ขวด18 บาทเอาไปพูดโปรโมทให้เขาแล้ว เขาบอกได้จ่ายเอาออกสังคมออนไลน์บันเทิงหน่อยวะ เดี๋ยวฟังใหม่ดิฟังใหม่ดิ น่ารักน่ารัก ปุ๊บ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 อ้าวอ้าวเดี๋ยวแตกหยิบพัดลมก่อน
Good evening.
มีเสน่ห์นึกว่าผู้หญิงอ่ะผู้ชายเหรอ
I never dreamed before. I wanna knock the door into the world of perfect free.
What can I do you for, pal? No license plate.
You gotta say I'm right.
Could you? No problem.
I gotta catch a chance.
อาจจะ
I saw a chance far from me.
Thanks a lot.
I was made hit in America.
Made America, I must make. I was a man that he in America.
โอ้ยเฮียสวนแม่ไอ้สัส
Never dreamed before.
Fuck you
I gotta knock the door into the world of perfect free.
โอเค
You gonna say I'm cool, hey,
Hey!
but my I mean it's true. How many times I try to be.
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
I was made hit in America.
All right, here's what we got. I was made to keep me American.
Here's your burger, kid.
โอ้เสือ
Anything else I can do for you, handsome?
To me, America, You are the sun, you are the sun.
ไอ้เรื่องต้องอินพอประมาณถูไทยเนาะ อันนี้แม่งมาอะไรสักอย่างวะ หาหมดมุกมานานจริงนะเออ โอ้โห ทีนี่เตรียมตัวพอประมาณแต่ว่า โอ้หาตามเกมแบบนี้ก็กินเวลาเยอะเนี่ยไม่ตามจริง
I was made hit in America.
America, I must
What's going on?
America, I was made to keep me America. I must buy America.
I was made hit in America.
America, I must make it America. I was made to keep me America. I was made to keep me America.
What can I do you for, pal? Bring it by any time.
I was made to keep me America. I was made to keep me America.
เสียงมันเบาเบาก่อนเหนียว วะ
I was made to keep me America. I was made to keep me America.
Yeah.
I was made a hit in America.
อืม โอเค สารฟอกขาว สูตรแบบนี้ มีอะไรตื่นเต้นพอมาไหมเนี่ยโอ้ย เหลือกระป๋องอะไรเนี่ย สั่นปะ เปิดขึ้นอันนี้ หน้าสวยแล้ว เพลงสวยตามไหม
で先ばかり言って。
ฮีโร่ดาซิโน เอาที่ซ้ำไม่ได้มันน่าเบื่อมุกดำ ปะ ท่านผู้ก่อการร้าย เม็กซิกัน โอเค
Gone.
ยิงมึงป้องเลย บาด เตียนแบบเลือดเย็นนี่แหละเพราะ มีสไตล์ด้วยโอ้โห บ้านไม่ได้ไปเบิ่งแบบหนังเต็มพอประมาณนั้นเนี่ย โอ้ อ้า โอ้ย เม็ดกระสุนจินตนาการยังไงวะเนี่ยโอ้โห กอก โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ มึงยิงขนาดนี้มึงไม่ต้องเอาเก็บเสียงมาละมั้ง <laughs> โอ้โห ขู่เว้ย เนี่ยจิตวิทยา อาวุธขู่ สะเทือนขวัญให้ตายเถอะ แม่งลั่นแล้วเดิน
How'd you find that?
หาได้จากที่ไหน เอาเหรียญแงะเนาะ Snow hamburger where is money โอ้ทบทวน เวียดนามพอมาหรอวะ ไปไป
I couldn't wait for you to.
เตเน
ช็อปใหญ่ 27 ถึง20
100เดียวเอง
Here, if this ain't enough, I'll send you a check.
ซื้อสุด อ้าวพอมา ถูกปากนะ
Thanks for the contribution to my retirement fund.
อ้าวตำรวจ ทราบพอมา ฮัลโหลฮัลโหล ซ้ายเคลียร์ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้สายเสียงก็ เรียบพอเลย ฮัลโหลฮัลโหลโอเคหันเสียงโอเค อ้าว ดูกันไม่ได้วะ
In pursuit of a speeding vehicle. 10-4.
ของทำแล้ว โอเคชิบหายละ
You're gonna kill somebody you keep driving that way. I'm gonna find you.
ปืนพอประมาณลูกหรือเปล่าเนี่ย โอเค ใส่ลูกนะ
That's for a good cause, right?
Do yourself a favor, pal, and straighten up.
เพื่อคนรับชมเลยตายแล้ว ไปบุกแม่งเงียบๆแบบเนี้ย Save มาร์ตี้นะเอาโอเค เข้าไป ทุกอย่าง กำหนดเวลาทุกเสี้ยววินาทีให้กู ฮัลโหล ฮัลโหล น่าจะยากพอมันทบทวนประสบการณ์พอมันปะ โอเคโอเคจอดตรงนี้ก่อน รู้ตัวเนี่ยวาง เตรียม MP40 พอมาหรือระยะประชิดพอมาโอเค ลั่นรัวเลยปั๊ม action กลัวไม่ทันนัดเดียวก็แรงอยู่ โอ้โห กระสุนมีเดียวเอง จอไม่ดีนะเสริมพอมันไม่ ยามศัตรูพอมาแล้ว แก๊งผิวสีกันมั้งเนี่ย
Suspect is about 6 feet tall, average size. Roger that.
กาตายเลย เหลือแต่ทอมสันแล้ว It's me Joe พูดตีตลกมากเลยพูดไม่ปกติอ้าวตรงไหนวะ เกียกะ เกียร์คู่ ดี
It's me, Joe.
It's me Joe แนะนำชื่อได้ติดตลกหน่อยหนึ่งเสียงหนุ่มแก่ <laughs> เวียนเลย <laughs> It's me Joe เตรียมตัวบอมาใช่ไหมโอเคสปาร์โต พักพิงประมาณเนาะ อินสถานการณ์โอ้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  โอ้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  โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งเยอะชิบหายใครไปยิงทันวะ It's me Joe ซื้อกระสุนก่อนดีไหมเนี่ยเฮีย ผ่านแล้วค่อย น่าไปซื้อกระสุนเสริมหน่อย โอเป็นโบรพอประมาณแล้วจับเวลา เดี๋ยววะเดี๋ยววะ เดี๋ยววะ เออเดี๋ยวไหมวะโอเค เดี๋ยวดิฟโอเค โอเค ดีเทลไฟมีเงาแล้วแปลกตาไหมฮะ เอา40พอมัน
It's enough.
ยิงคุมกระสุนแล้วเนี่ยอ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว Shoot that motherfucker.
Jesus!
Suspect is about 6 feet tall, average size.
เอา
Copy that.
ชักพอจริงๆเลย เป๋าโดเรมอนเปลี่ยนสไตล์ได้ Resident Evil No Backpack จากกระเป๋า โอ้เฮีย เสือกที่อะไรสัตว์ แก๊งไอริช ไอริช เอ้ยต้อง อ้าวอย่ายิงไม่ทันเอากระบอกนี่แหละ ทอมสันเลยเผื่อเปลี่ยนแม็กทันพอประมาณ It's me Joe ยิงไม่ประหยัดนะ
It's me, Joe.
It's me Joe แม่งนอนนอกขนาดนี้ เอามาซ้อมจนนอกเลยเหรอเนี่ย กูกดทันไหม ฮัลโหล โอ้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  เอาลูกซองเอาชิบหายเปลี่ยนปืนพก ปืนพก
Jesus!
โอ้ยเกือบตายสัตว์เอ้ยเปลี่ยนช้าชิบหายแม่งมันเกมอื่นแม่งเปลี่ยนเลย โอ้ยได้แต่บ่นได้แต่บ่น 2K เกมดีเปลี่ยนกราฟิกหน่อยนึงไอ้เหี้ยแดกสเปค แดกพื้นที่โฟลเดอร์ สเปคก็นับ แม่งผสมผสานกันแม่งวิจารณ์พอมาทบทวนมันไหนเวียนเนี่ย
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized. All units, code green, back to the station.
ผิว สีหน้าเหมือนคนอินเดียเลย
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
เอาเนี่ยยิงเซมิ มาตี้กูหน้าเอ๋อเลย แม่งเป็นศพแล้วแม่งไปหายมทูตแล้วเอาวิญญาณมา ยัดเป็นหุ่นยนต์มนุษย์หรือไงวะเนี่ยเวนเนี่ย
Fuck! You. Oh, please, please, please. That Christ!
มา ฝักผล sniper revolver โอเค เคลียร์แล้วนะ เก่งพวกเก่งแต่รูมเนี่ยพวกมึงเนี่ยกูเปลี่ยนอาวุธไม่ทันเลยแม่งพุ่งมาเป็นพวดเดียวแม่งใครยิงทันไอ้สัตว์ ฮัลโหล หยิบพัดลมก่อน
Heaven help us!
Help us ช่วยแล้วไปไกลๆไปลุง โอ้ ไปอื่นกันได้ไหนมันเนี่ย เอ้า กูฟาดดีกว่า เอาน้ำหน่อย เห็นที่ดีไม่ก็เตือน 2 กระป๋องกูฟาดไป3 กระป๋องแล้วชูกำลังจัดเนี่ยไหมเนี่ย พูดคนเดียวทบทวนแล้วเป็นห่วงตัวเอง <laughs> โอ้ กูมีบุญเดือกูกินอย่างนั้นไปเรื่อย นานขนาดไหนแล้วแม่ง เทโฟมาที่เจเบอร์มันเป็นจริงจริงจริงเออนี่เนี่ยจะจริงอย่างเนี้ยเอามากัน โอ้ยเจ็บปืนเนี่ย ขนาดมึงยังเขินอยู่แล้วไอ้เหี้ยชิบหาย โอเคว้าว amazing ต่อ ส่งไม่น่ามีตีนะ หัวเดียว โอ้ my god oh my god เบาๆเบาๆเบาๆก่อนเวลาจะจบแล้วชิบหายเอ้ย โอเค เดี๋ยวสวนเรียนมาแล้วชิบหาย โอ้ my god เบาๆเบาๆ
Suspect is about 6 feet tall, average size.
ทางไหนเอ้ยเวน
Roger that.
ตำรวจเวน
Stay right where
อ้าว ขึ้นบนเหรอวะ โอเค กำลังเราไปหยิบไม่พอมาวะ ตังมันมาบ่อยๆไหม เกี่ยวดูหนังแล้วชูกำลังประมาณ คอนเทนต์ประมาณเปล่าเนี่ยวินนะ โอเค ไหน โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ยน้ำตาไหลเลยโอ้โห ง่วงแดกอือหือ นี่ตุ้มตุ้ม Resident Evil ประมาณจี เจอ นั่นตึกชอบตึกเต้น
วัยสร้างสุขกล้ามเนื้อและภูมิคุ้มกันต้องพร้อมเนสเล่แนะนำกุญแจ2โปรช่วยให้แข็งแรง
โอ้มาก็4 ชั่วโมง
Register Shortcut นี่สองกระบอกไปเลย ฮ่าฮ่า
ดับเบิลกระบอก
double กระบอก
ว่าแล้ว
Register Shortcut อ๋อ อันนี้ถูกละระเบิดมือระเบิดมือ ระเบิดมือลงล่างเท่านั้นเหรอ ไปขวา ไปขวา ไปซ้ายดีกว่า ซ้ายเป็นของปลา โอเค
อันปืนเจาะก่อนเนาะโอเค
เอายาได้ไหมข้างล่างเป็นยาได้ปะ ไม่ได้ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้อ้าวคุณเอตื่นแล้วเหรอ พี่ออส7 โมงแล้ว อ่ะไปดีกว่า ช้อปปิ้งพอละ
หรือแก
ไปโบสถ์กัน
จริงเอาเกมใหม่ปะเนี่ยโอ้มาแล้ว
12 นัด
อยากลองดูจังเลยว่า
ใส่ได้15
ตื่นเต้นไหมเนาะยิงทะลุเนี่ย
15บวก 1 ไฟเซเว่นยิงต้องใส่ได้20นะ อาจจะต้องอัพให้สุดก่อน
โอเค
เฮ้ยกล่องผมเห็นกล่อง
สองกล่อง double กล่อง
ข้างในนี่ ไป gunpowder 2
ดินปืนดีเทล
สู้ยักษ์สู้ยังไงครับ
ภาคเก่าพอประมาณคราฟติ้ง
save ไหม ไม่เป็นไรมัน auto save ไปแล้ว iHAVECPU ข้าวสารแรงไหมพี่ <laughs> ข้าวสารก็แรงดี เขาเป็นร้านขายข้าวแหละ อ้าวเดี๋ยวผมออกมาทำไมเนี่ย จะวิ่งไปข้างหน้าดิ วิ่งไปข้างหน้า อ่ะกุญแจขาย
กูมาดูหรือกูมาเล่นเกมให้คนดูวะเนี่ยที่ผายดิ
ตะเกียงอะไรไม่รู้เอามาก่อน butterfly lamp
นี่ก็แปลกใหม่
ผมว่าน่าจะใส่นี่ได้ โอ้เม็ดเพชร3 เม็ดเลยเหรอ inlay
อันนี้มันเป็นสมบัติประเภทอะไรวะ
ใส่เข้าไปเม็ดหนึ่ง เม็ดที่2ขาดอีกอันยังไม่ขาย
กาน้ำหรืออะไรวะเนี่ย
กักไว้ก่อน
กาน้ำ ถ้วยใส่น้ำตาล
โอ้ยตรงนี้แหละ
จาดียังเต้
เฉียกูวิ่งกลับไป save ก่อนได้ปะ กูขอวิ่งกลับไป save ก่อน เย็ดเข้ยักษ์แน่นอนขากลับ ยักษ์แน่นอนครับ รู้เลยอ่ะ กู save ก่อนละ
ประโยชน์เยอะมาเพียงนี่เหรอ เจ๊กะลูกะลาง
เรายังไม่แน่จริงว่ะ ใช้จอยผมจะ save ถ้าเกิดเล่นคีย์บอร์ดนะผมไม่ save ว่ะลุยแม่ง แต่การยิงของผมมันมีปัญหาอยู่ เราจะทดแทนด้วยสิ่งอื่น ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
อินจี้ดิ้งดีไหมเนี่ยแม่งกี่กระป๋องแล้วโอ้ย
ไปบวกเอลจิกันเต้กัน ดันเต้เหรอใช้2กระบอก มีปืนสั้น2กระบอกเลย เราต้องมี Punisher ไว้เจาะ เอ๊ะประตูนี้ตอนแรกไม่เปิดเอาแล้วไอ้สัตว์ <laughs> มาเลย มาเลย ชิบหาย ข้างบน เอ้ยหัวหน้าลัทธิ หัวหน้าลัทธิมันควบคุมรัฐประกัด